เปิดชื่อพระเอกหนุ่ม ‘ไอซ์ ปรีชญา’ หลังเปิดตัวชายข้างกายแห่จับตามองเป็นชายคนนี้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวชื่อดัง ‘ไอซ์ ปรีชญา’ พงษ์ธนานิกร โดยเราจะเห็นความเคลื่อนไหวของเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ที่จะเห็นว่าเธอนั้นสวยวันสวยคืนและแซ่บขึ้นมาก ซึ่งก่อนหน้านี้ไอซ์ก็ได้โพสต์กับทริปนิวยอร์กทำฝันร้าย เลยกระเป๋าเดินทางที่โหลดมาอยู่กับเครื่องบิน ไม่มีเสื้อกันหนาวท่ามกลางอากาศ -13 องศา ช่วงวันหยุดยาวเป็นเทศกาลแห่งความสุขของหลายคนเก็บกระเป๋าเหินฟ้าไปต่างประเทศเพื่อพักผ่อน หลังจากทำงานมาทั้งปี เช่นเดียวกับนางเอกสาว ‘ไอซ์ ปรีชญา’ ที่ในปีนี้เธอเลือกมาเคาท์ดาวน์ส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่ที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา เรียกได้ว่าเตรียมแบบจัดหนักจัดเต็ม แต่ทริปนี้ของไอซ์เริ่มต้นด้วยกลายเป็นแฟนร้าย เลยเมื่อว่ากระเป๋าเดินทางที่โหลดมาไม่ได้มากับเครื่อง และตัวเธอเองก็ไม่ได้นำเสื้อกันหนาวมาพร้อมสำหรับอากาศติดลบออกมาจากกระเป๋าด้วย ไอซ์ก็ได้บอกเล่าเรื่องภาพว่าเสื้อหนาวที่เห็นใส่นี้คือยืมคนอื่นมา ล่าสุดเธอได้โพสต์รูปภาพคู่กับหนุ่มปริศนาปิดหน้าปิดตา เห็นแค่ดวงตาพร้อมกับแคปชั่นว่ารูปคู่รูปแรกของเราฉันมาทำอะไรที่นี่ งานนี้เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างฮือฮาแซวกันสนั่นเลยทีเดียวค่ะ และเดากันไปต่างๆนานาทั้งบอกว่าซันนี่หรอมองจากดวงตาเหมือนพี่ซันนี่มากแล้วล่ะค่ะ